มีใครงงเหมือนผมไหมครับว่าหนังเรื่อง Ice Age เนี่ยมาถึงภาคที่ ห้า ได้ยังไง คือโคตรอึ้งเลยนะ Ice Age Collision Course หนังเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นภาคที่ ห้า แล้วในแฟรนไชส์ Ice Age นะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมแปลกใจมาก ๆ เลยนะที่มันยังทำต่อออกมาได้ เพราะว่าภาคที่ สี่ เนี่ยไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะครับ ทั้งทางด้านรายได้แล้วก็ด้านคำวิจารณ์ ก็เลยเป็นอะไรที่แปลกใจมาก แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแฟรนไชส์นี้มากๆนะครับ ก็เลยเอาวะถึงแม้ว่ามันจะแย่อะไรขนาดไหนเนี่ยก็ลองไปดูซะหน่อยละกันเนาะสำหรับพล็อตเรื่องของหนังภาคนี้นะครับก็แน่นอนว่าเกิดจากไอตัวเดิมเลยครับก็คือเจ้า Scrat นั่นเอง ซึ่งคราวนี้เนี่ยมันก็พยายามไปเอาลูกวอลนัทอะไรของมันเล่นอะไรของมันไปเรื่อยนะและคราวนี้เนี่ยมันก็ดันไปเจอยานอวกาศ ยู เอฟ โอ ของเอเลี่ยนอะไรไม่รู้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นไปแล้วใน trailer เนาะและด้วยความซนของเจ้า Scrat นี้เองนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มีอุกกาบาตลูกใหญ่มากเลยนะลูกหนึ่งกำลังจะพุ่งมาชนโลก ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เหล่าสัตว์ยุคน้ำแข็งที่เรารู้จักกันดีเนี่ยต้องมาหาทางปกป้องโลกให้ได้ เพื่อจะหนีจากความวินาศครั้งนี้นะฮะเรามาเริ่มพูดถึงในส่วนของบทก่อนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าภาคนี้เนี่ยบทเละมากๆเลยนะ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีวางแผนอะไรไว้ก่อนเลยอะเหมือนกับว่าทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เขียนมั่วต่อไปเรื่อยๆอะครับ มันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เพราะว่าส่วนต่างๆของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยเข้ากันนะแล้วแบบอยู่ดีๆมันนึกจะโผล่มันก็โผล่มาดื้อๆเลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครเยอะมากจริงๆ คือนึกออกไหมว่ามันมีมา ห้า ภาคแล้วถูกปะแต่ละภาคเนี่ยก็มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาประมาณ สองถึงสาม ตัว แล้วคือในภาคนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเก็บตัวละครทั้ง สี่ ภาคแรกไว้ แล้วก็เพิ่มตัวละครภาค ห้า เข้ามาอีกอะครับ มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวละครหลักของเราอย่างพวกแมนนี่เดียโก้แล้วก็ซิดเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนกับว่าเป็นตัวประกอบไปดื้อๆเลยอะเพราะว่ามันให้เวลากับตัวละครอื่นๆ ที่โดยส่วนตัวนะผมมองว่าไม่น่าสนใจเท่ากับ สาม ตัวที่เราเห็นในภาคแรกอะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ดูไปดูมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็น่ารำคาญนะครับ โดยเฉพาะตัวละครบัคที่ถ้าเกิดใครเคยดูเนี่ยก็คือที่มาในภาคสามนะที่เป็นตัววีเซลคือภาคนี้เนี่ยมีบทเยอะมากแล้วก็น่ารำคาญโคตรๆเลยนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับของแฟรนไชส์ Ice Age เนี่ยก็คือพวกมุกตลกนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นมุกตลกเจ็บตัวถูกไหมแล้วในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะว่ามันแทบไม่มีมุกตลกชนิดอื่นเลยนะครับคือมีแต่มุกตลกเจ็บตัวล้วนๆเลย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผมโตขึ้นด้วยหรือเปล่านะ แต่คือมันไม่สนุกเท่าเดิมแล้วครับ เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรเก่าๆที่เราเห็นมาแล้วสี่รอบอะแล้วครั้งที่ห้ามันก็ยังเหมือนเดิมอะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รู้สึกว่าแฟรนไชส์นี้เนี่ยอาจจะไปไม่รอดถึงภาค หก แล้วนะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงในส่วนของการให้เสียงพากย์กันบ้างดีกว่านะครับ แน่นอนว่าที่พิษณุโลกเนี่ยก็ไม่มีซาวด์แทร็กอีกเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าก็มีข้อดีอยู่ก็คือนักพากย์ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็นชุดเก่าที่พากย์มาทั้ง สี่ ภาคนะครับ ก็เลยรู้สึกได้ถึงความต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ สำหรับตัวละครใหม่ๆเองเนี่ยเสียงที่เอามาพากย์เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะกับตัวละครนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเนาะอันนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดในหนังเรื่องนี้แล้วนะสำหรับในส่วนของตัวแอนิเมชันเองเนี่ยผมมองว่าอยู่ในระดับที่ผ่านเฉยๆครับ คือถ้าเกิดไปเทียบกับพวก Pixar Disney หรือว่า DreamWorks เนี่ยสามบริษัทนั้นนะทำออกมาได้สวยงามแล้วก็ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ คือตัวแอนิเมชันในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดูแล้วมันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ละเอียดเท่าอะครับ แล้วแบบพอเราเห็นไอ้พวกที่มันละเอียดมากๆมาแล้วเนี่ยแล้วพอกลับมาดูอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่ดีเท่าแล้วมันก็ไม่ดีพอครับ ก็เลยรู้สึกเสียดายเนาะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ขอจบเลยแล้วกันว่าหนังเรื่อง Ice Age Collision Course เนี่ยดูจะ fail ในทุกระดับเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบทแอนิเมชันตัวละครต่างๆเนี่ยทุกอย่างเรียกว่าสูญเสียความน่าสนใจไปหมดแล้วนะ คือมันทำมา ห้า ภาคเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ คือมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะตายแค่นี้แล้วแหละเนาะก็นะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย